สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับปลาบ้านช้างเผือกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านฟ้าปิยรมย์นะคะลำลูกกาคลอง 6 นะทุกคน หลังนี้อยู่เฟส 5 เรือนพนานะคะ หลังนี้เป็นหลังริมนะคะ 24.5 ตารางวาเลยค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ข้างล่างเนี่ยต่อเติมได้อีก 1 ห้องนะคะ เป็น 4 ห้องนอนก็ได้นะคะ หลังนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถให้แบบนี้เลยนะคะ พื้นเนี่ยเราปูกระเบื้องให้ใหม่แล้วนะทุกคน หลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ ทุกคน มาค่ะทุกคนเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันนะคะ ชั้น1นะคะ ปูด้วยแกรนิโต้แบบนี้เลยนะคะ ชั้น1เนี่ยมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ นี่ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะพื้นผนังสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะมีอีก1ห้องนะทุกคน ถ้าเกิดกั้นประตูตรงนี้สามารถทำเป็นห้องได้เลยนะ ตรงนี้ได้อีก1ห้องนะคะ ข้างบ้านต่อเติมปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ด้านนี้เป็นห้องครัวนะคะ แถมเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะทุกคน มาค่ะทุกคนเรามาดูชั้น2กันนะคะ ชั้น2มีทั้งหมด3ห้องนอนนะทุกคนนี่พื้นชั้น2เนี่ยเราปูด้วยแกรนิโต้นะคะ นี่เป็นอีก1ห้องนะคะ นี่ชั้น2มีห้องน้ำ1ห้องนะทุกคนด้านนี้เลย ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่แล้วนะคะ ด้านนี้นะคะเป็น master bedroom กว้างๆแบบนี้เลยทุกคน
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหลังนี้นะคะปิยวรารมเรือนพนาเฟส 5 นะคะ โทรหาปาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ มองหาบ้านในฝันทำเลตรงใจราคาที่ใช่ให้ปาหาให้นะคะ